แต่บอกเลยว่า dyno แต่ละตัวมาอาจจะไม่เท่ากัน ยามาฮ่าฟินฟินฟินเดิมเดิมเพิ่มเติมอะไรบ้าง <laughs> เราก็ได้ตัวมาแล้วสำหรับฟินเดิม แล้วมา test หาข้อมูลกันว่า มันจะมีสักกี่ตัวหรือว่ายังไงเพื่อ เอาข้อมูลไป test กับ รถแข่ง วันนี้เราก็มาลองดูกันรถ standard ก่อนเนาะ เราจะมาปั่นดูข้อมูลกัน แต่บอกเลยว่า dyno แต่ละตัวมาอาจจะไม่เท่ากัน เราปั่นตัวไหนแล้วเรา ไล่รถแล้วก็ปั่นตัวนั้นอะ ไม่มีตัวไหนที่ว่าจะผิดจะถูก เอาที่ว่าตัว ตัวไหนตัวนั้นอะพูดง่ายๆ จัดไป <laughs> อ่าเรามาดูกันนะครับสอง run สตาร์ทที่ สามพัน เหมือนกัน torque ยามาฮ่าฟิน torque มาตั้งแต่ torque สูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน นะ ห้าพัน รอบ torque เยอะกว่าม้านะครับสำหรับยามาฮ่าฟิน ม้าสูงสุดอยู่ที่ ม้าสูงสุดอยู่ที่ หกพัน นะครับประมาณ หกพัน หกพันหนึ่ง ประมาณนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สอง run ที่เรามาเปรียบเทียบกัน และหลังจากนั้นหลังจาก หกพันห้าร้อย มาแล้วม้ามันตก torque ก็ตกนะครับ มาลงมาคู่กันเลยเห็นไหม แล้วก็ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้า ไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะ ร้อยเก้าพอดีนะครับหนึ่งศูนย์เก้าประมาณนี้แล้วขี่รถจริงก็อยู่ประมาณร้อยเก้าร้อยสิบประมาณนั้นแหละถือว่าใกล้เคียง อ่า torque ก็ สิบจุดห้า สิบจุดสาม สอง run นะครับม้าก็อยู่ที่ แปดจุด หนึ่งศูนย์ กับ แปดจุดหนึ่งสี่ ก็ถือว่าใกล้เคียง ประมาณนี้นะครับเราเอาเป็นข้อมูลนะเห็นไหมก็ใกล้เคียงกันเอาเป็นข้อมูลไว้ เพื่อว่าเราทำฟินจะได้ดีกว่าไหมยังไงแต่ดูเนี่ย ม้ามันขึ้นตั้งแต่นี้แล้วพอหลังจากนั้นก็มันจะไปนุ่มๆเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค ก็เอามาเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแต่บอกเลยว่า ไดโน่แต่ละตัวไม่เท่ากันนะ มันไม่เท่ากันอย่ามาดราม่านะครับอย่ามามาม่า <laughs> ว่าเออตัวนู้นได้เท่านู้นเท่านี้เราเอาตัวของเราเป็นเกณฑ์แล้วก็เราวัดตัวนี้แล้วก็ดีไฟขึ้นไป มันจะได้เท่าไหร่ก็วัดจาก ของเดิมของแท่นเนี้ยแท่นอื่นอาจจะได้เยอะกว่าหรือได้น้อยกว่า ก็ไม่สำคัญแต่ไม่ใช่เราขึ้น ตัวเนี้ยไดโน่ตัวนี้เสร็จแล้วไปขึ้นอีกตัวอันนั้นอาจจะไม่เท่ากันแน่นอนอย่าไปคิดเยอะเอาไว้เป็นข้อมูลเพื่อ เป็นการพัฒนากันต่อไปโอเคอย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ